คณะกฐินสามัคคี จากกรุงเทพทอดวัดถ้ำเจดีย์บ้านโนนสว่างตำบลโคกขมิ้นอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย นี่ ตรงนี้คือสามแยก ด้านหลังเป็นเขา ด้านหลังนี่เป็นเขา ตอนนี้รถพับรถกฐินมาละขบวนกฐินมาละนี่น้องลิซ่านี่คนในถิ่นนี่
อยากเป็นห้องม้าไหมคะ
มาละมาละ
อาจารย์คะเอาตรงนี้ไป
ขนมให้หนูมันจะมีเงินเดี๋ยวเงินพระอาจารย์จะไปโปรยที่ที่วัด
เงินเงินเงินพระอาจารย์จะ
ขนมมาให้หนูไปเลยหนูเอา
เอาเงินมาให้ให้โจโจ้ถือ
อีกไกลไหมจากนี้ไปวัด
เนี่ยค่ะ
แล้วเดินเข้าไป
เดินไปก็ได้
เหรอ
เดิน
กี่กี่กิโลกี่เมตรจากนี้ไปถึง
นี่มึงได้ยัง มีน้ำกินน้ำอยาก